อันนี้คือไปเจอหินมานะคะ นี่ค่ะจะมีเม็ด เป็นเม็ดใสๆนะคะงอกออกมาเป็น ผังผืดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ จะมีเม็ดเล็กๆงอกออกมาอีก ตรงนี้ จะมีงอกออกมาอีก อันนี้ตอนเจอไม่เยอะนะคะ จะมีดินปิดไว้ เจอแค่นิดเดียว ส่วนเม็ดใหญ่ๆตรงนี้ สงสัยทุบออกมาดูเลย เป็นเหมือนแก้วนะ เนี่ยคืออะไรนะคะ มันคืออะไร มันอยู่บนก้อนหินนี่นะคะเนี่ย มันมากับหินดินลูกรังนะคะ นี่นะคะ ไปเจอแล้ว เราก็เลยเก็บมา ผู้รู้บอกหน่อยนะคะ เนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันจะเป็นประกายสีม่วงชมพูนะคะ นี่ค่ะ ไปเจอมา